เชิญชวนชาวสตูลนะคะ ร่วมชมนิทรรศการ APEC สองพันยี่สิบสอง สัญจร กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งจะบริการให้พี่น้องชาวสตูลได้แวะเวียนไปชมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ตลาดนัดดุสน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลค่ะ มีประชาชนที่มาจับจ่ายสินค้าให้ความสนใจเข้าร่วมชมการจัดนิทรรศการ APEC สองพันยี่สิบสอง สัญจร กรมประชาสัมพันธ์ ตามโครงการประชาสัมพันธ์การเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทย ผ่านนิทรรศการ APEC สองพันยี่สิบสอง สัญจร ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ได้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Open Connect Balance หรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงการสู่สมดุล เพื่อให้กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ประชาชนชาวไทย เกิดความรู้ความเข้าใจตระหนัก และสร้างการมีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์จากการที่ไทยเป็นเจ้าภาพ การประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ APEC ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี Economy Model ที่นำมาเป็นแนวคิดหลักในการประชุม APEC ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งเชิญชวนชาวไทยค่ะ เป็นเจ้าภาพอย่างมีมิตรภาพที่ดีร่วมกันค่ะ
สำหรับนิทรรศการ APEC จะออกให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนและกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดสตูล ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวันนี้ได้ให้บริการที่บริเวณตลาดนัดวันจันทร์เทศบาลเมืองสตูล วันที่ ยี่สิบห้า ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูล วันที่ ยี่สิบหก ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาศาลากลางจังหวัดสตูล และวิทยาลัยเทคนิคสตูล วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันขออภัยครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ที่ตลาดโต้รุ่ง เทศบาลเมืองสตูล และในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่วิทยาลัยชุมชนสตูลครับ